เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับวันนี้ก็เพิ่งได้ Wiko Y แปดสอง มามือถือมือสองโอ้โหบอกเลยว่าถูกมาก นะครับราคา หกร้อย บาท แต่ว่ามันก็มีตำหนินะก็คือมันจะใส่ซิมทูได้แล้วก็มันเป็นมือสองนะครับมีแต่เครื่องมาให้ ผมไปเจอมาในเสือป่าก็เลยเอามาพอดีมีน้องๆขอมาให้เอามาเล่นเกมให้ดูหน่อย ก็บอกเลยว่าราคานี้ผมว่าก็ลองถามเพื่อนๆน้องๆดูนะเอามาดูหนังฟังเพลงได้เล่นเกมได้ สเปคก็จะเป็นหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว แรมสาม รอม สามสิบสอง กิก พื้นที่ใช้งานก็เหลือๆอยู่นะ แล้วก็แบตก็ สามพัน กว่ามิลลิแอมป์นะครับ Android สิบเอ็ด ส่วน ซี พี ยู เนี่ยจะเป็นของค่าย Unisoc UniSoC นะครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่ เปิดตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่เองนะครับ เปิดตัวราคาประมาณ สองพัน กว่าบาท ถ้าเป็นมือสองนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย หรือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แต่ถ้าเป็นสภาพดีมีกล่องอุปกรณ์ครบก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับผม ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ ดีอยู่นะ ถ้าถ้ามือสองนะครับสำหรับ พี่ๆหรือผู้ใหญ่นะครับ ต้องการหามือถือแบบมาใช้งานทั่วไป อาจจะซื้อให้ลูกใช้งานหรือว่าน้องๆนะครับ ที่มีงบน้อย แบรนด์ Wiko เนี่ยก็เป็นแบรนด์หนึ่งนะครับ ที่แบบใช้งานได้ลื่นไหล แล้วก็ใช้งานได้สะดวก หน้าจอใหญ่นะครับ แรมก็ให้มาถึงสามกิก สามกิกเลย แล้วก็เอามาใช้งานทั่วไปได้เล่นเกมสเปคเบาๆได้นะครับ ดูหนังฟังเพลงเสียงลำโพงก็เสียงดังดี ในเรื่องของการใช้งาน YouTube นะครับผม เท่าที่ผมไปลองมาก็จะดูวิดีโอได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบพี เลยนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ หนึ่งพันแปดสิบพี หกสิบ frame rate นะครับผม เรื่องเสียงก็เสียงดังฟังชัดดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โหลดฟีดทัดข้อมูลได้ลื่นไหลแรมสาม แต่ก็มีแอบช้าบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ตามราคาตาม rate ราคาเลยของรุ่นนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนี้จะมีฟีเจอร์ให้เราใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับ มีเล่นแบบสองหน้าจอได้ด้วยนะครับผม นี่เลยนะครับ อยากจะเล่น YouTube แล้วก็เล่นใช้งานแอปอื่นๆก็ได้นะครับ แล้วก็ มีฟีเจอร์อย่างเช่นแบบว่าอาจจะเป็นแคปหน้าจอด้วยสามนิ้วนะครับ ซึ่งบางรุ่นก็อาจจะใช้ยังใช้ปุ่มอยู่เลย แต่รุ่นนี้ก็ยังแคปหน้าจอด้วยสามนิ้วได้แล้วนะครับ เราอยากจะแคปรูปภาพอะไรต่างๆ กล้องหลังนะครับ เท่าที่ไปลองมาเนี่ยก็จะเป็นกล้อง สิบสาม ล้านนะครับหนึ่งกล้องหนึ่งตัว ส่วนกล้องหน้าก็จะเป็น ห้า ล้านพิกเซล ถามว่ากล้องหลังก็จะมีโหมดพวก เอช ดี อาร์ นะครับ โหมดปรับแต่งหน้าลงหน้าเรียวให้เรา แล้วก็ปรับสี ต่างๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ แล้วก็วิดีโอก็ถ่ายได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี เลยนะครับผมกับในเรื่องของกล้องหลังนะครับ แล้วก็มีโหมดแฟลชต่างๆ ให้เราได้ใช้งาน ส่วนกล้องหน้านะครับ ก็อาจจะ มัวๆนิดหน่อยนะครับ ปรับแสงได้อาจจะเป็นที่มุมห้องของผมมันมืดนะครับ แล้วก็มันโดนแสงกล้องต่างๆนะครับ ก็เลยกล้องภาพอาจจะประมาณนี้เนาะ แต่ว่าถ่ายภาพหน้าสดๆ หรือไปถ่ายข้างนอกก็โอเคอยู่นะครับ ภาพสวยดี ครับวันนี้ก็เอามาแนะนำสำหรับเพื่อนๆน้องๆนะครับ หรือว่าผู้ใหญ่นะครับที่กำลังหามือถือมือสองมาเน้นใช้งานทั่วไปเล่นเกมได้เกม Roblox อาร์ วี Free Fire นะครับ หรือเกมอื่นๆก็ได้ แต่ว่าอาจจะปรับกลางๆ ปรับต่ำเล่นนะครับ หรือใช้งานทั่วไปอย่างอื่นก็ถือว่าโอเคอยู่กับกับรุ่นนี้ วาย แปดสอง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเอาไปลองเล่นเกมให้เพื่อนๆน้องๆดูอีกคลิปหนึ่งละกันเนาะ ก็วันนี้ก็มาแนะนำกันแบบคร่าวๆเลยนะครับผม สวัสดีครับ